และในวันนี้ทางรัฐบาลของเราก็ได้ภูมิใจที่จะประกาศว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปพวกเราจะส่งคนไปดวงจันทร์เพื่อประกาศให้โลกได้รู้ว่าประเทศของเราไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนาท่านครับท่านครับผมมีคำถามครับว่าไงล่ะครับด้วยงบประมาณมหาศาลที่ไปใช้ลงทุนกับกองทัพการศึกษาพัางๆแล้วก็ทําเนียบภูเขาทองท่านคิดว่าเราจะมีงบประมาณมากพอที่จะส่งคนไปดวงจันทร์เท่าไรหร่ล่ะครับ าล่ะใช่ใค้เรียบร้อยออกซิเจนสองถังยานลดความดันแล้วก็เล,ลนลดหัวหอมสามถุงพร้อมเมื่อไหร่ก็ออกตัวได้เลยคุณทหารนั่นมันนอกไม่นั่นมันเครื่องบินไม่นั่นมันความเจริญ แสดงความเสียใจด้วยนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ของเราไม่เจริญพอที่จะช่วยลูกชายคุณไว้ได้เดี๋ยวนั้นมันอะไรนะโออโอโอพวกเขาทำได้คนไทยไปดวงจันทร์แล้วคนไทยไปดวงจันทร์แล้วคุณหมอคุณหมอเรื่องไม่แพ้เป็นอะไรนะลูกะยืนเป็นลูกลูกเป็นอะไรนะ พ่อพ่อแล้วความจเจริญไปไหนแล้วไปไกลมาาๆเลยลูกไปไกลมากๆเลย <S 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 เอาแล้วทุกคนลงบันทึกประวัติศาสตร์ได้เลยลว่าภารกิจนี้สาเร็จแล้วแลวพวกนักบินจะกลับมายังไงล่ะท่านหมายความว่ายังไงเราส่งนักบินตัวเปล่าๆไปโดยไม่มียานบินหรือระบบขามนาคมแล้วพวกเขาจะกลับมาจากดวงจันทร์ยังไงละ่ะ I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure, and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course, I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more, and you'll cease to regret. I keep on